ผมจัดแข่งทัวร์นาเมนต์นารากะมีเงินรางวัล สองหมื่น บาท พูด ผู้เข้าแข่งขันเยอะมากนะครับ แต่ผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้รวมถึงเพื่อนของผมที่เข้าร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็น เจ อาร์ จิ้มแจว ลาปิส เอนิกตัส วัวชาแนล คริมิโอ และโมนาลิซาจะโดนผมดับฝัน เพราะผมได้จ้างตัวตึงนารากะระดับอดีต top หนึ่งมากิตงายชาแนล
ฮ่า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 บอกเลยนะครับว่ารอบนี้ไม่ใช่ทาโนชิแต่เป็นกิตงายครับผมใช่ครับผมแข่งนารากะด้วยเหมือนกันนะครับ
เตรียมโดนคนที่ผมจ้างมาดับฝันได้เลยแกเสร็จแน่
แต่ map ที่เราจะเล่นกันในวันนี้เป็น map ใหม่ของ NARAKABLADEPOINT map เพอร์โดเรีย ที่เป็นการจำลองเมืองลับใต้ดิน เหมือนสุสานใต้ดินจากเรื่องจอมโจรลับแห่งสุสาน โดย map ใหม่ใต้ดินนี้จะซ่อนกับดักเอาไว้มากมาย ระวังตัวด้วยล่ะกิตงาย
สบายมาก แค่กับดักจะไปยากอะไร
วันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ จะมีเงินรางวัลสำหรับคนที่ฆ่ากายหงิดได้เงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม เฮ้ย
เฮ้ยไวจริงไวจริงไวจริง
เจอกูลำนี่
ระวังตัวด้วยล่ะกิตงาย
สบายมาก
พร้อมนะเพื่อน
พร้อมเด้
ลุยเลย เอาละครับผมกายหงิดทัวร์นาเมนต์จะไม่พูดเยอะนะ ผมจะให้สมาธิกับกิจงานในการดับฝันเพื่อนของผมนะครับ ผมจะพูดแค่แบบหอมปากหอมคอ
คือคนเก่าในคลิปก่อนเขาก็ทำไม่ดีไงทาโนชิอ่ะกูไปทำคลิปนี้กูตายไปกูก็
แต่ทาโนชิแตกนะ
น่าเสียเหมือนกันนะ
นี่มันเซียน ไป <laughs> ไอ้กิจ <laughs> ไอ้กิจมันเอาอ่ะมอส
กายซ่าครับนี่หว่า <laughs> กายซ่าครับสวัสดีครับกูเกือบแชมป์ไงวันนั้นนะแต่อันนี้มันแบบแข่งแบบทีมไงไม่ใช่โซโล่มันแอบยากหน่อยเพราะว่าถ้าที่กูดูจาก
เออ
line up ทีมเมื่อกี้แม่งนักแข่งอย่างต่ำหกคน
ใช่หรอ
เออแล้วแบบนักแข่งแบบตัว top ของไทยด้วย ก็นักแข่งนะครับ
เอ้ย ใครจะดับฝันใคร
ไม่นับละกัน กูยังไม่แบบถึงขั้นแบบ top แบบ top สี่ top ห้าไงแต่ว่ามีมีนักแข่งที่แบบเก่งๆเยอะอยู่ห้องนี้
อ่า
แผนที่ใหม่เลยเหรอเฮอร์โดเรีย
ใช่ฮะ นี่คือแผนที่ใหม่เพอร์โดเรียเมืองลับใต้ดินที่ผมบอกไป
กระทืบไก่กินเอาเงินหมื่นเว้ยกระทืบไก่กินเอาเงินหมื่นเว้ย
เออกูอยากได้เงินหมื่นกูอยากได้เงินหมื่น
เอ้ยเว้ย
เรานัวเลยไหมหรือว่าเราแบบ safe safe
มึงตัดสินใจได้เลย
กูตัดสินใจได้เลยใช่ไหมเอาเอาเล่นแบบให้กูเอาชนะใช่ไหม
ใช่ ใช่
ได้ให้กูเล่นตามสูตรแข่งคือกูจะทับตีหนึ่ง ไม่ต้องไปทับเขาเข้ามาทับเรา แม่งมันรู้ว่าว่ากูอยู่ตรงนี้ก็เจอกันได้ครับ
กายเทพซ่าศูนย์เจ็ดจะเอาตัวรอดได้ไหม ในแมปนี้มีบัฟด้วยป่ะ
ทำไมกูต้องเอาตัวรอดวะกูต้องไล่ฆ่าอันดับหนึ่งดิ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนนะโดนนะ
เฮ้ย ไม่เห็นเราแล้วใส่เลยว่ะ
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีเกาะ
มาสอง
สวยเพื่อน
ไปแล้วศพแรก
กูแตกไว
เห็นมึงแล้วแม่งใส่รวยอีเห็นมึงเข้ามาสามเลยว่ะ
กูไม่มีของไม่มีอาวุธเลยเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบกูได้เล่นต่อกูได้เล่นต่อ
โอเคชีวิตที่สองมา
ได้เล่นต่อชุบได้ชุบได้มีอาวุธด้วยไม่ทันชุบเสร็จเขามองให้ด้วย
สวยสวย
โอ้โหเชี่ยข้างล่างโคตรนัวเลย
มันก็จังว่าตรงมึงเนี่ย
มันนั่นน่ะสิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเยอะจัง
เยอะมากของกินเยอะมากทุกคน
ไหว โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุย
มันซัดที่มึงอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอเคเต็มข้อเกิดไกลเลยเพื่อน
ไอ้เพื่อนกูอยู่ไหนอ่ะ กูแตกอีกแล้วโดนลุมมากระทืบกายหงิดเอาเงินหมื่นไว้
ตอนนี้กิจงานก็เป็นร่างไร้วิญญาณแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเหล่าผู้เล่นคนอื่นนี่ใจร้ายจริงเห็นกายหงิดที่แบบเล่นนารากะไม่ค่อยตึงเห็นชื่อแม่งเข้ามาแบบเกือบสิบตัว
กระทืบกายหงิดเอาเงินหมื่นไว้
โดนลุมอย่างแบบ เรียกว่าอะไรวะเหมือนเป็นพิเศษอะทุกคนเข้าหากูอะ
เออเหมือนแบบหิวเนื้อเหมือนเราเป็นกระดูกอะแล้วแม่งเข้ามาแบบ อันนี้เป็นชีวิตสุดท้ายแล้วปะ
ใช่แล้วครับ
ชีวิตที่สี่ชีวิตสุดท้ายครับทุกคน
ไม่แน่ครับถ้าถ้ามีอันดับก็อาจจะได้เล่นต่อ
เราจะให้สมาธิกิจงานอย่างสูงกับชีวิตสุดท้ายครับผมหรืออาจจะสุดท้าย
กองทองกองเขียวแบบนี้เลยเหรอของดีของดี
สวยสวยสวย อันนี้ผมแบบให้กำลังใจกิจงานมากนะ
อีตอแหล
เจอคนครับเจอคน ได้นะ อุ้ย มีคนอยู่ในนั้นสุสาน
ใช่นุ่มแล้ว อย่างคิ้วลงมาได้
ได้
เฮ้ย นี่ไงหิวเหรอ หิวน้องไวเปอร์หมิงคนนี้เหรอ สวยครับสวยครับ
งัดงัดงัด
เรียบร้อยฮะ เก็บได้หนึ่งตี้หรือเปล่า การปะทะกันสองสามสามนะครับแต่เหมือนว่าทางฝั่งของกิจงานทำได้ดีแล้วก็ไล่ตามคนที่กำลังจะหนีเอาชีวิตรอดแต่ตอนนี้กิจงานก็ได้เข้าสู่ร่างหมาหิวเนื้อแล้วเหมือนกันเก็บไปได้ครับหนึ่ง kill สำหรับการใช้ศูนย์เจ็ดเบบี้เกิร์ลโดนไปเป็น double kill กิจงานร่างหมาหิวเนื้อ
ไปดิ
แทนที่สวยมากครับสำหรับกิจงานในช็อตนี้และเรียบร้อยครับผม เก็บไปได้
ดูทองเลยขออนุญาต
แล้วมาแล้วครับไปอี
มาแล้วพี่ พี่
พักนี้มึงรู้ตัวไหมมึงเหวอ
เขาเกิดสู้เขาเกิดสู้
ดาบคู่ทองของกิจงาย
ขอแค่อย่าโดนจับสอง แต่กูเสียวจังเลยมันทุบเลยเหรอที่ตึงเกินเหมือนที่อื่นจะเข้าหรือเปล่าใจเย็นนะขอปั๊มก่อน โอ้เดี๋ยว สวย ได้
สวยครับ โอ้โหเมื่อกี้ นี่สิ่งที่เขาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วกินไงรับรัว รับรัว
ครับ
โคตรโหด
มันเล่นกันตึงนะเนี่ยห้องเนี้ยทำเป็นเล่นไป
ตึงจริง
มีเล่นวูเชนวาร์ปออกด้วย
ทุกคนแบบกลับมาล่าเงินรางวัล หรือมาล่าหัวกายหงิดกันวะ
จะมาล่ากูทำไมวะมันก็เล่นเอาแชมป์ไปดิ
โอ้ยโอ้ยเพื่อนมาพี่เพื่อนเพื่อนมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่เบิร์ดออกพี่เบิร์ด
แล้วเนี่ยช่วยด้วยโอ้ แต่
มึงบวกทำไมวะไอ้เหี้ยโอ
เอาพี่เบอร์บอกเอาไอ้
ฮุกได้เตะ
สวยจัด อือหืออือหือลำโกโก้กายหงิดชาแนล แต่อันนี้ไม่กินงาน แตก
ตาย มันหนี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 
เงียบ นี่หลบสวยจัดพอเห็นคนโหดเล่นนารากะแล้วมันลื่นตามากนะครับทุกคน เรียบร้อยฮะ โดนเสริงเรียบร้อยไปอีกตัว
สวยสวยสวย
เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง
เจอเจอเจอสามตัวครบเลย
สามตัว
ทำไมมันฮุกใส่กูวะ ตาย
โอ้สวยจัดหูกิดงายเหรอโดนไปดิ
โดนแพรรี่วะ โดนใส่ใจกูลบ
แกไม่รอดแน่
กูตายกูตาย
ไม่ คนลุมมึงแบบ กี่ตัววะน่ะ
ผ่านแล้วเฮ้ยทีมเรายังสู้ไหวนะน่ะ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งใจเสียเรายังเกิดได้ถ้าสมมติเพื่อนเราชนะซื้อใบเกิดได้
เฮ้ย
แต่ถ้าเพื่อนเราตายหมดตอนนี้ก็จบนะ
และตอนนี้เหลือสิบสี่คนสุดท้ายแล้วครับคนนี้เลือกที่จะทำอะไร
โดนฟีดไปแล้วทีหนึ่ง
เลือกที่จะหลบ
ก็ ก็
เกาะอยู่บนหลังคาครับผม
วงแค่นี้แม่งอยู่กันสิบสี่คนจะจบยังไงวะเนี่ย
วงแบบบีบแบบบีบมากสิบสี่คนแต่วงเท่าฝ่ามือวงเท่าฝ่ามือสิบสี่คนคนนี้ยังเกาะเอาชีวิตรอดอยู่เกาะเอาชีวิตรอดแล้วลงไปดูตัวในวงที่แบบแคบมากๆเข้าแบบเข้าเนี้ยยังตีกันมัวๆอยู่ในวงครับผมใครจะได้เป็นแชมป์เหลือสิบสองชีวิตแล้วสิบสองชีวิตตอนนี้โอ้ยวงเหลือที่แบบนิ้วเดียวเฮ้ยมัว
ดูดิ วง อันตี โอ้โห โอ้โดนแช่
นัวตัวเองตอนนี้ซัดกันนัวตัวเรียบร้อยเหลือสิบชีวิตแล้วครับผมตอนนี้สำหรับบิวบิวยังคงเติมเลือดเพื่อจะยื้อชีวิตอยู่ครับแล้วตอนนี้เหลือห้าชีวิตแล้วห้าชีวิตแล้วใครเป็นแชมป์เรียบร้อยครับผมบิวตายแล้วสี่ชีวิตสุดท้ายใครเป็นแชมป์ใครใครใคร
สี่คนเลยเหรอ
ใครใครแชมป์
ทำไมมันขึ้นสี่วะเอ้า คืออะไรวะเนี่ยแชมป์สามทีมเหรอ
เอ้าแชมป์สามทีมเป็นไปได้ไงอะครับคุณกิต
คือมันตายวงพร้อมกันเนี่ยครับอารมณ์แบบว่าวงมันบีบมันดูดอะ
อ๋อวงมันบีบจนแบบตายหมด
เออคือตายพร้อมกันหมดไม่มีใครตีกันตายอะ
ถ้าตามกฎแล้วเราต้องจัดผู้ชนะยังไงครับ
ถ้าตามกฎแข่งคือเขาจะดูจำนวนคิวครับ
โอเคครับงั้นเราดูจำนวนคิวนะครับผมโอเคครับเพราะงั้นทีมแชมป์ของวันนี้ก็คือทีมของปีเตอร์เดนแมน
มาชิโร่เมเปิลเซโนเจเนซิส
อ่าครับผมและที่สองที่สามก็ตามนี้เลย ยินดีด้วยครับผมทำการโอนเงินรางวัลไป
ดีด้วยนะครับ ไม่ได้เฉิดเลย คลิปนี้
คอมมึงกระตุกแล้วก็บวกกับ มึงสังเกตอะไรไหม
ฮะ
สิบคนอ่ะมันมุ่งมาที่มึงคนเดียวเวลามึงโผล่หน้าไปอ่ะ
ก็แปลกๆก็โดนฮุกหนักอยู่
กายเทพซ่าศูนย์เจ็ดจะเอาตัวรอดได้ไหมในแมปนี้มีบั๊กด้วยวะ
ทำไมกูต้องตัวรอดวะ สวยเพื่อน
ไปแล้วศพแรก
กูแตกไว
เห็นมึงแล้วแม่งใส่เลยอีเห็นมึงเข้ามาสามเลยว่ะ
กูไม่มีของไม่มีอาวุธเลยเลยเพื่อน โอ้โหเชี่ยข้างล่างโคตรนัวเลย
เหี้ยแม่ง ทำไมมันก็จังวะตรงมึงเนี่ย
มันนั่นน่ะสิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเยอะจัง
ผู้เล่นคนอื่นที่ใจร้ายจริงเห็นกายหงิดที่แบบเล่นนาฬกะไม่ค่อยตึงเห็นชื่อแม่งเข้ามาแบบเกือบสิบตัว
เหมือนเป็นพิเศษอะทุกคนเข้าหากูอะทำไมมันฮุกใส่กูวะ
เออ ถึงมาล่าหัวกายหงิดกันวะ
อย่ามาล่ากูทำไมวะมึงก็เล่นเอาแชมป์ไปดิ Wanted Dead or Alive หนึ่งหมื่น reward คืออะไรคือ
ค่าหัวของมึงมีค่าหมื่นบาท
ใครฆ่ากูได้หมื่นหนึ่ง
ใช่
เฮ้ยยังกูว่าทำไมกูโดนหนักจังแต่ต้นเกมเลย กูยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ยจะมาเฉิดโดนเปิดรัวๆ
คือ มึงคิดเอาละกันว่าอันดับหนึ่งอ่ะมีเงินรางวัลเพียงแค่ห้าพันแต่ค่าหัวมึงหมื่นหนึ่งเขาจะเอาอะไรกัน
อ่า แล้วเมื่อกี้ใครได้วะมันก็ต้องฆ่าหัวดิโอ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูแอบดีกว่าไอ้สัส
เออก็นั่นแหละครับ
กูว่าทำไมหนักชิบหาย
วันนี้เอากิจงายมาเกรียนนะครับคือผมเห็นคุณใน stream นาฬกะบ่อยมากคุณแบบลำตึงไง ต้องโดนแบบห้าสิบหนึ่งมั่ง
โอ้ทั้งเล่นบ่อยทั้งแบบไปแข่งมาคลิปนี้กะจะมาเฉิดกูโดนเปิดรัวๆไอ้สัส
ถ้ารอบหน้ามีทัวร์นาเมนต์อีกเดี๋ยวขอเรียนเชิญมาอีกครั้งแบบเวอร์ชั่นไม่แกล้งแล้ว
แน่ใจนะไอ้สัส
แน่แน่ใจแน่ใจแน่ใจ
มันชอบพูดอย่างไรแล้วก็ไม่เกรียนผมครับท่านผู้ชมจัดการเลย
พระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
แล้วก่อนจะจากลากันในวันนี้คือตอนนี้ทาง จี เอ็ม Dev เนี่ยเขาแอบใส่ Easter egg มาผมอยากไปตามหาสิ่งนั้นน่ะ
หืม ตอนนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อจะไปตามหา Easter egg ในคอมที่บ้านกู
ใช่ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปบ้านกิตงายครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านกิตงายนะครับและนี่แหละกิตงายจะพาไปดูสิ่งที่ จี เอ็ม ซ่อนเอาไว้ผมหาหลายชั่วโมงมากนะไม่เจอเลยต้องพึ่งบารมีของกิตงายสามเหรียญเทพเจ้ามังกรมาเว้ย
นี่
เจอแล้วเหรียญสุดท้าย เจ็ดเหรียญครบแล้วครับ
เอาเหรียญเนี่ยวาง นี่เห็นไหมสังเกตไหมเวลาวางมันมีไฟขึ้นปึ้งสองเหรียญซึ่งมันมีไฟอยู่เจ็ดดวงใช่ไหมเท่ากับว่ามึงต้องวางเจ็ดเหรียญวางให้หมดเลย
อ๋อ แล้วเทพเจ้ามังกรก็จะออกมาเตรียมขอพรทุกคน
ผมอยากจะขอพรจากท่าน ข้าจะให้พรเจ้าหนึ่งประการ
มาแล้วอ๋อนี่ไง
มันคือ soul jade ที่เป็น soul jade สีแดงซึ่งเกมนารากะไม่เคยมี soul jade สีแดงมาก่อนเป็น soul jade ที่โกงมากมันจะช่วยในการกัน damage โอเคหลังจากที่เราทำ puzzle เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้จะไปทำสิ่งที่เรียกว่า Easter egg Easter egg ที่เกมนารากะเขาซ่อนไว้นะครับเราจะต้องเดินไปที่นี่ครับผมค่อนข้างไกลเลย
Easter egg ไม่เป็นไรฮะ ฮึบ นี่
เฮ้ย
เอ้ย
เราก็จะเข้าไปข้างใน เราจะเจอกับสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ห้ามรับ
พอเราแก้ puzzle ตรงในเมืองเสร็จแล้ว เราก็จะได้เจดแดงมา แล้วเจดแดงที่อยู่ในตัวเราเนี่ยก็สามารถทำให้เราปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า Easter egg ตรงนี้ได้
ทำไงครับ
กด emote เข้ามาครับ กดตัว X ครับ ไหว้ก่อนครับผม ซ้ายครับ
ฮะ
แน่ เป็นสีทองแล้วเฮ้ย
เอาดี
นี่ไงเสร็จแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า Easter egg
ใครจะไปรู้วะ
คือมัน
ว่าคุณต้องกดอีโมด
มันค่อนข้างหลายเงื่อนไขอะ อย่างแรกเลยกูคิดว่า
อุ้ยแล้วทองหล่นมาเต็มเลย
กูคิดว่าวันที่เราอัดคลิปตั้งแต่วันนี้วันที่สามอะ คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าเจดแดงอยู่ในแบบนี้ และที่สำคัญเจดแดงเอามาปลด puzzle นี้มันจะมีสักกี่คนที่รู้
แล้วปลดแล้วได้อะไรต่อ
ก็ไม่มีอะไรครับ นี่แหละครับ Easter egg
แค่นี้
เพื่ออะไร มึงทำทำไม
เออแค่นั้นแหละ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แต่ จี เอ็ม ก็แอบบอกมาว่าคนที่ทำได้เนี่ย
อ่า
จี เอ็ม อาจจะส่งจดหมายมาแบบ
ส่วนตัว
ส่วนตัวว่าแบบคุณเก่งมากอะไรอย่างนี้ที่หามันเจอ
อ๋อ อ๋อ
โอเคผมไม่ได้ว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับทุกคนก็มานะครับกับ Easter Egg ของ Naraka Bladepoint ที่ จี เอ็ม ใส่เข้ามาขอบคุณกิ่งงามนะครับที่มาให้ผมเกรียนในวันนี้แล้วก็มาช่วยผมหา
ครับผม
Easter Egg ด้วยแล้วก็อย่างที่รู้กันครับว่านารากะกายหงิดเนี่ยตัวหลักเวลแปดแต่หลังจากเนี้ยผมจะกลายเป็น god แล้วครับเพราะต่อจากนี้ผมจะมีปรมาจารย์เสาหลักสายหมอกกิตงายสอนผมเล่น Naraka Bladepoint
เชื่อใจผมได้เลยครับ
เจอกันที่ช่องกิตงายครับทุกคนและเตรียมดู step number one number ตึง number god ของผมได้เลยครับผมตอนนี้ผมกินยา อี เอ็กซ์ พี คูณยี่สิบอยู่เพราะผมมีอาจารย์ดี
แล้วเจอกันครับผม
ผมกำลังเป็น god Naraka Bladepoint ครับและลิงก์ Naraka Bladepoint อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าอยากมาหา Easter egg ด้วยตัวเองก็ลองมากันได้ครับแต่แนะนำว่าให้ดูแนวทางแล้วไปหาเองดีกว่าครับผมต้องเป็นตัวมาตาลีด้วยใช่ไหม
ต้องมาตาลีเท่านั้น
อ่ะเพราะตอนแรกกิจงายอ่ะก็หานานเหมือนกันเพราะไม่ได้เล่นมาตาลีไม่รู้ใช้เวลานานมากกว่าจะงมเจอหลายชั่วโมงครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ใช่ เชิญครับ
บ๊ายบาย